วันนี้เราจะมาทำโจทย์แคลคูลัสนะคะ เราจะใช้กฎโลปิตาล ช่วยหาลิมิตที่อยู่ในรูป0ส่วน0ค่ะ โดย 1 เช็คโดยนำ x มาแทนในโจทย์เมื่อตรวจสอบแล้วได้0ส่วน0ให้เรา diff ตัวเศษและตัวส่วน พอ diff เสร็จแล้วให้เรานำ x มาแทนค่านะคะ เริ่มแรกจะทำการตรวจสอบก่อนนะคะ จะได้เท่ากับ0ส่วน0นะคะ พอเรา หาค่าได้0ส่วน0แล้วให้เรามาทำการดิฟนะคะ จะได้เป็นดิฟเสร็จแล้วจะได้เป็น 2x บวก1ส่วนด้วย1นะคะ แล้วเรานำ x มาแทนค่าค่ะ คำตอบจะได้เป็น3นะคะ ข้อที่2นะคะ เราจะใช้กฎลูกโซ่ค่ะ กฎลูกโซ่ช่วยดิฟฟังก์ชันที่ยกกำลังเยอะๆ เทคนิคคือการ ดิฟนอกดิฟในนะคะ ดิฟนอกจะได้เป็น
จะขีดเหนื่อย
ขออภัยค่ะ เป็น3 5ลบ 4x กำลัง3
ไม่รู้ส่งมาพี่
ทั้งหมดกำลัง2นะคะ
บอกอะ
ดิฟในจะเป็น
092
ลบ 12x กำลัง 2นะคะ
เอออันนี้ก็ได้ ตรงไปตรงนี้แหละ มันมีธกสกับออมสินไง เอาไหนอะ อันนั้นอะ
จะนำ3เข้าไปคูณในวงเล็บลบ 12x กำลัง2นะคะ จะได้เป็นลบ 36x กำลัง2คูณด้วย5ลบ 4x กำลัง3ทั้งหมดกำลัง2นะคะ คำตอบ ข้อที่3นะคะ จะเป็นการหาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชันค่ะ
ต้องเปิด
โดยใช้สูตรการคูณนะคะ คือ
เอาไวไฟไปไหนเนี่ย
หน้าดิฟหลัง บวกหลังดิฟหน้านะคะ
ไม่อยากกินเลยวะ
วงเล็บแรกจะเป็นหน้า และวงเล็บหลังจะเป็นหลังนะคะ แล้ว dy by dx ค่ะ จะเท่ากับ หน้า x กำลังสองลบ 2x บวก 3
เสร็จแล้ว
ดิฟหลังก็จะได้เท่ากับ 2 ค่ะ
ที่ตลกกูไว้ข้างหลังอะ ที่เป็นมือ
บวก
พอดีครูส้มโอเขาฝากให้มาให้พี่มาให้
2x บวก 5 ดิฟหน้าก็จะได้เป็น
มันเป็น
2x ลบ 2 นะคะ
ไม่รู้นะกูก็ลืมไง
เราจะทำการจัดรูปค่ะ
อืม
โดยนำกระจายมาคูณ
กูก็เลือกแต่ที่มัน
จัดรูปเสร็จแล้วจะได้ 2x กำลังสองลบ 4x บวก 6 บวกด้วย 4x กำลังสองลบ 4x บวก 10x
มึงว่าเปิดแอร์ป่ะ ห้องไหนบ้าง
ลบ 10 นะคะ 2x บวก 2x กำลังสองบวก 4x กำลังสอง จะได้เท่ากับ 6x กำลังสอง ลบ 4x ลบ 4x จะได้เท่ากับลบ 8x นะคะ บวก 10x เป็น บวก 2x ค่ะ บวก 6 ลบ 10x จะได้เท่ากับ ลบ 4 นะคะ คำตอบจะได้เป็น 6x กำลังสองบวก 2x ลบ 4 ค่ะ